มดดำเผยเหตุยายมะตูมจากไปกระทันหันหลานช็อกหลังรู้ความจริงเป็นข่าวช็อกสะเทือนใจมากๆสำหรับดีเจมะตูมเตชินที่ล่าสุดได้สูญเสียคุณยายสุดที่รักไปอย่างกระทันหันโดยมะตูมได้แจ้งข่าวเศร้าผ่านไอจีว่าถึงจะกระทันหันแต่ยายไม่ต้องห่วงอะไรทางนี้แล้วนะตูมจัดการได้สบายมากเดี๋ยวเสร็จงานตูมพากลับบ้านสวนเรากันนะแม่ใหญ่มะตูมรักแม่ใหญ่นะ สิบสองทับศูนย์แปดทับหกห้าล่าสุดในรายการแฉพิธีกรมดดำคชาภาได้เปิดเผยเบื้องลึกเบื้องหลังถึงการจากไปของคุณยายหลังจากที่ได้สอบถามมะตูมก็ได้คำตอบว่ายายอนงเป็นลูคีเมียมะเร็งเม็ดเลือดขาวระยะสุดท้ายแล้วไม่ยอมบอกมะตูมปกติยายอาศัยอยู่สุพรรณบุรีและยายยอมมาทำ ยูทูบ เพราะอยากมาอยู่ใกล้หลานวาระสุดท้ายยายรู้อยู่แล้วว่ายายจะตายคนรอบข้างรอบตัวยายรู้หมดว่ายายเป็นลูคีเมียขั้นที่สามกำลังจะขั้นที่สี่ยายบอกอย่าบอกมะตูมเดี๋ยวมะตูมจะมารักษาเดี๋ยวจะแพงเพราะตั้งแต่มะตูมโดนทัวร์ลงเขาก็รู้ว่าหลานเขาไม่มีเงินทางเราก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของดีเจมะตูมด้วยนะคะ